หลังจากที่คุณแม่ซุปตาชมพู่ อารยากับสามีสุดหล่อน็อต วิศรุตพาครอบครัวบินลัดฟ้าไปเที่ยวยุโรปอยู่พักใหญ่ค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงคู่กันออกงานครั้งแรกหลังจากกลับจากต่างประเทศ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่นานๆทีจะได้เห็นนะคะ ซึ่งผู้จัดการอย่างพี่หวานเจี๊ยบเองได้ถ่ายโมเมนต์สุดน่ารักมาฝากแฟนๆ โดยได้โพสต์คลิปแม่ชมกับสามีพร้อมกับแซวบอกว่า ข้าวใหม่ปลามันนะคะ ออกงานข้าวใหม่ปลามัน ต้องบอกว่าพ่อแม่เนี่ยดูมุ้งมิ้งจนถูกแซวว่าเหมือนเพิ่งคบแล้วก็เพิ่งจีบกัน นอกจากจะได้ภาพที่มุ้งมิ้งหวานแหววของแม่ชมกับพ่อน็อตแล้วเนี่ยก็ยังได้เห็นแฟชั่นสุดปังของชมพู่ อารยา ที่อุ้มท้องลูกสาวอายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์กว่าๆมาในชุดเดรสสีเงินเมทัลลิก บอกเลยว่าสวยออร่าสุดๆ เรียกว่าแม่ชมเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังไม่ว่าจะลุคไหนๆก็เรียกว่าฟาดเรียบละค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ